หินทั้งปูดำโอ้โห นี่นะครับปูไข่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม มาถึงลูกคลองแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาตักปูหินพร้อมๆกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ สักกี่ตัวนะครับเรือชาวบ้านก็จอดอยู่ ก็จอดตกเบ็ด นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ ครับตอนนี้ เรามาอยู่ในคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเริ่มตักปูหินนะครับ น้ำจะขุ่นมองไม่ค่อยเห็นนะครับท่านผู้ชม ชาวบ้านก็มาจอดเรือ ตกเบ็ด ได้แล้วนะครับ ได้แล้วหนึ่ง โอ้โหวิ่งว่อนไปอีก โอ้ สองแล้วนะครับสี่ สองแล้ว ชาวบ้านเขาเนี่ยครับมาจอดเรือ มาตกเบ็ดนะครับท่านผู้ชม นะครับ พี่มานก็กำลังเจาะอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้มาตักปูนะครับตักปูริมคลองครับท่านผู้ชมโอ้โหตัวใหญ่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  อีกแล้วอีกแล้ว แล้วสามเลยนะครับ โอ้โหตก ไม่เป็นไรเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ มันจะฝังอยู่นะครับนี่สิ โอ้โห ตักหินตักปูหินริมคลอง กับคลองอันนี้คลองปากคลองครับท่านผู้ชมระหว่างคลองปากคลอง ครับจะออกทะลุนู้นจะไปออกทะเลครับท่านผู้ชมก็ชาวบ้านจะมาวางกัดกันนะครับ นี่จุดนู้ที่ผมเคยมาหาหอยยักษ์เหมือนกันครับท่านผู้ชม หลังจาก ที่เราหาหอย นอนพักแคมปิ้งโอ้โหที่อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยร่อง โอ้โห โอ้โห โตๆ เลยนี่ เกือบเต็มถุงแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเที่ยวเกือบจะเต็มถุงแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้โห ไป เราก็ไปลุยกันต่อไป ใต้ต้นไม้นู่นนะ นู่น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 นะครับท่านผู้ชม นู่น โอ้โห ชาวบ้านเขากำลังหาหอยกันอยู่ ขูดนะครับ ขูดกันมันเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดูนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาหอยหาปูกันต่อไป ช่วงนี้เริ่มจะร้อนแล้วนะครับนี่ปู ตักปูหินนะครับ ปูหินริมคลอง นะครับคลองหาดคลอง หาดปากคลองครับท่านผู้ชม ชาวบ้านเขาเจาะกันลอยกันเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมมาเดินล่าปูครับ ล่าปู โอเคบรรยากาศตอน บ่ายๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาขึ้นไปหาน้ำทานสักหน่อยครับ เดินหิวน้ำไปกันครับโอเค ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ FC นี่ฟังอยู่เลย ไข่ทั้งนั้นเลยนะครับ นุ่นชาวบ้าน มาวางอวนนะครับท่านผู้ชม นี่ มาตักปูตักปู โอ้โหตัวใหญ่เลยจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยฟังแล้วฟังแล้ว ฟังแล้วฟังแล้ว กินฮอดกินฮอด โอ้โห เป็นร่องนะครับไม่ได้มันโคลนมันดูดเลยนะครับท่านผู้ชม ตะกี้ดูดไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาเดินจับปูหินนะครับริมชายหาดโอ้โหชาวบ้านก็จะมาวางกัดกันนะครับเต็มหมดเลยนะ โอ้โห ปูตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม วันนี้มาเลยนะครับมาตักปูหินริม คลอง หาด หัวหินเอ้ยหาดโอ้โห โอ้โห ปากคลองครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่จริง ปูไข่อย่างนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ปูไข่มันๆเลยโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลย โอ้โห นี่ มับ ต้องเลือกเลยครับเลือกตัวใหญ่ โอ้โหนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้โห นี่ โอ้โห มาเลยมาเลยนี่ เต็มเลยนะครับ ตัวใหญ่เลย สิ แต่ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กไม่เอาเลย มาแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะบอกว่า โอ้โห โอ้ย นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปที่ผู้หญิงก็เจาะหอยกันอยู่นะครับ โอ้โห เต็มถุง เกือบเต็มถุงเลยนะครับ เราต้องถอดรองเท้านะครับ ถ้าไม่ถอดรองเท้าเดี๋ยวโคลนมันดูด ตะกี้โคลนมันดูดก็เกือบเดินอันตรายนะครับท่านผู้ชม เป็นริมชายหาดเหมือนกันนะครับ เป็นคลองครับ เป็นคลองนี่ครับ คลองปากคลอง แล้วก็จุดนี้เป็นหาดคลองเตาะนะครับ อันนั้นแหลมขาม แหลมไทรบ้านทุ่งนะครับ เมื่อก่อนเป็นเกาะนะครับ แหลมไทรบ้านทุ่ง แต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะไม้แก้วก็ทำถนนไปทางบางค้างคาวครับ ทางกาลาเส ก็ช่วงนี้ไปได้สบายนะครับ ไม่ต้องข้ามเรือ สมัยก่อนเราต้องข้ามเรือจากจุดนี้ไปนะครับ ไปปากคลอง ไปขึ้นเรือที่ปากคลองไปแหลมมะขามครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ เดี๋ยวนี้มีรถผ่านไปสะดวกเลยครับท่านผู้ชม โอเค เรามาลุยหาปูกันต่อนะ โอ้โห นี่ปูไข่นะครับท่านผู้ชม นี่ปูไข่ ไม่ใช่ไข่หลงนะครับ ปูไข่ โอเค โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นึกว่าปูดำ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย มันดูเป็นเฮาอยู่นะครับ อันนี้สุดยอดเลยครับ เป็นเฮาดำอยู่นะครับ นี่ ได้ตัวนี้ก็หมานเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ถุงก่อนดีกว่า ยอด ฝังอยู่นะครับ ปูดำมาปูอะไร โอ้โห แดงเหนียมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับวันนี้ นี่ตักปูหินกันนะครับ อยู่นู้นที่ข้างบนที่เป็นผมหาหอยตะกี้ก็ทีมงานเจาะหอยกันอยู่นะครับ ก็ โอ้โห ข้างหน้าจะโคลนจะดูดนะครับตะกี้ โคลนดูดต้องถอดรองเท้าเลยนะครับ ตัก ปูหินตัวใหญ่กันครับ ความโตๆเลยนะครับ มาเลยนะครับท่านผู้ชม เกือบเต็มถุงแล้ว จุดนี้ครับท่านผู้ชมที่โคลนดูดครับ ต้อง เดินระวังหน่อย มันแดงอยู่ โอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่มาเลยครับ ตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เกาะนก ตอนนี้เวลาก็บ่าย 2 กว่าครับ บ่าย 2 กว่า เรามาตะกี้ หอยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มาเน้นปู พอดีไปเจอฉวิงมานะครับ โอ้โห ดวงดี เราไปเจอฉวิงมา นี่ชาวบ้านเขาออกทะเลกันครับ นี่เข้ามา นี่อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ ทะเลนะครับท่านผู้ชม มาจากทะเล ตอนนี้ก็วิ่งเข้าแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งเข้าแล้วครับ นั่นเขามาจาก วังอวนกันนะครับ วังอวนกุ้งครับ ตอนนี้เขาจะวิ่งเข้าใน หนองปากคลองครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ได้ปูพอใช้ได้นะครับ FC นี่ปู ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ปูหินนะครับท่านผู้ชม ตัวเล็กไม่เอาเลยครับ ตัวเล็กปล่อย แค่ตัวใหญ่ครับ แค่ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆปล่อยให้มันโต เดี๋ยวค่อยมาตักเวลาว่างๆ ฮะ นี่พอเดิน ตักปูหินเสร็จเป็นเรียบร้อยเดี๋ยว เรามาต้มมาม่าครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวจะเดินจะถึงที่จุด ที่ตั้งแคมป์นะครับท่านผู้ชมก็ มา ตอนกลางวันแบบมาแบบยาวๆอย่างนี้ต้องตั้งแคมป์ครับท่านผู้ชม ได้ เราจะได้พักผ่อนนะครับได้พักผ่อน นอน นะครับ ถึงที่หมายแล้วนะครับ FC มาชมนะครับปู ที่ต้มนะครับมันอยู่ในหม้อนะครับมาดูนะครับว่าอะไรมันอยู่ในหม้อเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ นี่กำลังทำคลัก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 อยู่นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิดดู ปูหินนะครับท่านผู้ชมปูหินปูดำนะครับ ปูดำกล้ามโตอยู่ด้านล่างครับท่านผู้ชมโอ้โหมันๆเลยเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อน นี่ครับปูดำ ตักปูก่อน ครับกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาปูมาต้มครับที่ได้มาก็เอาไปแจกผู้สูงอายุนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ